เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้อง นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะครับ มื้อนี้มาเยี่ยมคอกคู่เกียงนะครับผมมื้อนี้มีงัวสุดใหม่นะครับคู่เกียงเพิ่นเอาเขามานะครับผมมีแม่ทองงามๆจังอยู่ฉากหลังนะครับพี่น้องนะครับผมด้านหลังนะครับหรือว่ามีแม่สาวอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์มื้อนี้มีอยู่สามโตครับพี่น้องคอกคู่เกียงนะครับมื้อนี้ก็วัน ช่วงสงกรานต์ครับพี่น้องนะครับบาวาที่ก็กลับมาบ้านมาเยี่ยมบ้านก็ นะครับว่าได้ไปไสก็เลยคู่เกียงเพิ่นว่าส่วนมาเล่นคอกนะครับก็เลยมาเห็นงัวเพิ่นสามตัวนะครับก็เลยชุดใหม่ของเพิ่นงามๆครับพี่น้องนะครับเปิดราคามื้อนี้เดี๋ยวไปพูดคุยกับเพิ่นจังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอานะครับผมก่อนไปรับชมงัวนะครับผมฝากที่อยู่เบอร์โทรไว้จังหน่อยนะครับผม
ครับเบอร์โทรครับศูนย์แปดหกครับผม
ศูนย์แปดหก
สี่หนึ่งห้าครับ
สี่หนึ่งห้า
สองห้าสามสองครับผม
สองห้าสามสองนะครับเอาขอกงัวคู่เกียงด้วยครับพี่น้องนะครับบ้าน
อยู่บ้านกะพี่ครับผม
กระพี่เนาะ
ครับ
ตำบลอุ้มเมานะครับอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง
ครับ
ก่อนไปรับชม งัวของคู่เกียงเพิ่นนะครับวันนี้ผมบาวาที่กับมาเยี่ยมหอดคอกเพิ่นแล้วช่วงสงกรานต์นะครับฝนก็ตกดีครับทางบ้านบาวาที่ทางบ้านคู่เกียงนะครับฝนก็ตกนะครับวันนี้ก็เลยมีเมล็ดพันธุ์หญ้านะครับผมอากาศก็เริ่ม ฝนดีนะครับพื้นดินก็ชุ่มชื้นแล้วนะครับน่าจะลงหญ้าได้แน่แล้วนะครับวันนี้ผมบาวาที่มี หญ้านะครับมาฝากเมล็ดพันธุ์หญ้านะครับจากบริษัทไร่วิทยาด้วยพี่น้องนะครับผมคิดถึงเมล็ดพันธุ์หญ้าคิดถึงไร่วิทยานะครับผมก็ทักทายพูดคุยนะครับผมหรือให้ส่งฮอดบ้านก็ได้นะครับบริษัทเพิ่นมีบริการส่งถึงบ้านนะครับมีเมล็ดพันธุ์หญ้าทุกสายพันธุ์เลยพี่น้องมื้อนี้ได้หญ้าลูซี่มาฝาก คู่เกียงเพิ่นนะครับผมผู้สนใจก็โทรมาเบอร์โทรศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้านะครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้าหรือไลน์ ไอ ดี นะครับผมวิทยา underscore เค จี พี นะครับผมหรือทักไปทางเว็บไซต์เพิ่นก็ได้นะครับผม ดับเบิลยู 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 ดอท ไร่วิทยา ดอท คอม มื้อนี้ให้คู่เกียงไว้ทาปลูกให้เลี้ยงงัวด้วยครับผมนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมงัวงามๆของคู่เกียงเพิ่นนะครับมื้อนี้มีสามสาวนะครับแม่ท้องสวยๆครับผมครับเดี๋ยวเบิ่งแม่สาวก่อนนะครับผมแม่สาวตัวนี้ลูกพ่อได้ก่อนครับ
อ่าเพิ่นว่าลูกสามหนึ่งครับผม
อ่าลูก เค เอฟ สามหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับอายุจักเดือนแล้วครับนี่
สิบสามครับ
อ่าสิบสามเดือนนะเด้อครับพี่น้องนะครับลูกสาว
ครับผม
เค เอฟ สามหนึ่ง อายุสิบสามเดือน นะครับส่วนสูงร้อยเท่าไรก็ครับ
ร้อยสามหกครับ
หนึ่งร้อยสามสิบหกเด้อครับพี่น้องนะครับหนึ่งร้อยสสามสิบหก
วัดฮอดนี่ ครับ
นะครับผมมีตำหนิตรงไหนเนาะครับเนาะ
บอมี่ครับแต่ว่านี่แม่งจ๋อเพิ่นครับนี่
เอานะครับผมเป็นพื้นแม่งเนาะ
พื้นแม่งครับ
อันนี้ก็เป็นพื้นแม่งครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเพิ่นใส่ยาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ เป็นพื้นแม่งจ๋อเพิ่น
ทายาให้แล้ว นะครับผม
จ๋อหอดตา
<laughs> เอาสำหรับผู้สนใจแม่สาวอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์นะครับตัวนี้ นะครับเปิดไว้หลายไปไหนครับแม่ที่แรก
เปิดหกหมื่นเก้าครับผม
หกหมื่นเก้าพันครับพี่น้องพ่อเอาครับนะครับหกหมื่นเก้าพันมาต่อรองเอา
หนาดีดีครับ
นะครับเอางัวสาวลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งใบหลอดมีครบเนาะ
มีครับผม
อ่ามีใบมีหลอดครบนะครับผมอ่า นะครับมีใบมีหลอดครบด้วยครับพี่น้องนะครับลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง เอาครับมือขวดเอ่อ นะครับมือขวด เอ่อเดือนสามไอเดือนยี่สิบหก เดือนสามหกสี่เนาะ
ครับ
เออนะครับ อ่าเดือนสามหกสี่ครับพี่น้องนะครับผมอันนี้แม่สาวด้วยครับพี่น้องตัวที่แรกนะครับราคาอีกรอบนึงนะครับผม
หกหมื่นเก้าครับผม
หกหมื่นเก้านะครับเอาสนใจนะครับมาพูดคุยมาเบิ้งน้ำเพลินเอานะครับสนใจจากไหนน้ำเพลินไปเลี้ยงนะครับเดี๋ยวเบิ้งแม่ต่อไปนะครับผม
แม่สาวทองแรกครับผม
แม่สาวทองแรกเนาะครับเนาะ ตัวนี้แม่สาวทองที่แรกนะครับ
ครับ
เอาแม่สาวทองแรก
ครับ
นะครับทองก็พอได้อยู่ครับตอนนี้
ท่องสติงเล่ครับ
สติงเล่นะครับผมเอา
เหยียบเสือก
เหยียบเสือกเอาเอียงขึ้นสวยกันนะลูกเร็วนะครับ ตัวนี้ลูกสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับผม
ท่องสติงเล่สองศูนย์หนึ่งครับ
อ่านี่ก็คือติดทองสติงเล่สองศูนย์หนึ่งเนาะ
ครับแต่ว่า
ติดทองก็พอสติงเล่สองศูนย์หนึ่งส่วนสูงลายไปได้ครับผม
ผสมได้เดือนเลยครับ สิบร้อยห้าสิบอยู่ป่ะครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบอยู่เนาะ
ตีร้อยสี่สิบห้าสักก็ได้
อ่าสี่สิบห้าบวกนะครับผมในทองเลยสะสมเลยจักรอบแล้วครับผม
ให้มันตีต่ำๆไว้ ครับผม ได้สองรอบแล้วครับ
อ่าสองรอบเนาะนะครับอันนี้คือประกันทองตรวจทองก้อนทรงลูกค้าด้วยครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
นะครับผมฟังราคาเปิดนะครับแม่นี่หลายไปไหนครับ
เปิดไปสิบครับผม
อ่าเปิดไว้หนึ่งแสนทวนทวนครับพี่น้องนะครับแม่สาวเอาเบิ้งไทยหัวหางจับลึกครับพี่น้องนะครับสีแดงเข้มนะครับสีแดงเข้มเบิ้ง
ครับ
ถ่ายเพิ่นจักหน่อยนะครับผม เอาหัวหางจับลึกดีนะครับคอขาหลังก็ดีด้วยพี่น้องนะครับคอขาหลังองศา ขาหลังเพิ่นก็ดีนะครับ ผู้สนใจอยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงนะครับหนึ่งแสนทวนทวนครับพี่น้องราคาเปิดไว้นะครับผมยังต่อรองได้อีกนะครับผมอันนี้ราคาตัวทองก้อนทรงเนี่ยด้วยครับพี่น้องติดทองนะครับตัวทองอันตราซาวให้นะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งแม่ที่สามนะครับผม
ไก่พอเศร้าแล้วตัวนี้ เศร้าทองได้
นะครับผมอาทิตย์หน้าตัวทองเลยเนาะ
ครับผมแม่นครับ
สำหรับผู้เบิ้งคลิปกับก้อนให้เพิ่นทรงกับให้เพิ่นตัวทองให้สักก้อน
ตัวนี้หนาครับตัวนี้
อ่ะตัวนี้จัดทายดีนะครับผมเอายืนเฉิดงามๆจังหน่อย นะครับเอาตัวนี้เป็น นะครับนางเอกของขวากเพิ่นเลยครับพี่น้อง
ลูกสาวเล่นนอน
อ่ะลูกสาวพอเล่นนอนเนาะ
ครับสามปีพอดีดิครับนี่
อ่า อ่าที่เค
ศูนย์ศูนย์เก้าครับ
ศูนย์ศูนย์เก้าครับพี่น้องนะครับเล่นนอนนะครับของกามปูฟาร์ม
ครับ
นะครับผมของหมอโจนะครับเบิ้งนะครับ ไล่กว้างยกๆนะครับผม
นี่ครับลูกเล่นนอน
นี่ครับตะนอกเบิ้งครับพี่น้องนะครับอันนี้คือใบของตัวแม่เพิ่นตัวนี้ด้วยครับพี่น้องนะครับเป็นลูกของเล่นนอน ที เค ศูนย์ศูนย์เก้านะครับเอาตอนนี้ผสมก็พอ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับผมเมื่อวันที่ยี่สิบสาม สิงหาหกสี่เนาะ
ครับ
ยี่สิบสามสิงหาหกสี่ถ้านับเดือนเดี๋ยวจะเดือนแล้วเหรอแปดเดือน
จะเข้าแปดแล้วครับผม
อ่าแปดเดือนแล้วนะครับจะเข้าแปดเดือนแล้วส่วนสูงร้อยเท่าไรก็ครับ
มันสิบ่เกือบห้าสิบอยู่บ่
เอานะครับผม
ตีตีตีสี่สิบห้าบวกก็ได้
อ่านะครับผมสี่สิบห้าบวกเอานะครับ
ครับผมบ่ต้องตีสูง
บวกเอาตามไว้ก่อนเนาะ
ครับ
นะครับที่เหลือก็มาวัดกันอีกรอบหนึ่งด้วยครับพี่น้องนะครับผม
ครับแต่ว่าเกินเกินสี่สิบห้าหลายเติบอยู่แล้วครับ
เอาเกินอยู่เนาะนะครับเอา
เกินครับ
นะครับเบิ้ง เนื้อหนังแข้งขาดีเชื่องนะครับผมเอาจุง
ครับ
ย่างให้เบิ้งจังหน่อยนะครับบ่มีตำหนิหม่องไหนเนาะ
มาลูก บ่มีครับ
บ่มีตำหนิเด้อพี่น้องนะครับเอาลูกของเจ้าเล่นนอนนะครับผมเอา ที เค นะครับศูนย์ศูนย์เก้านะครับผม
ศูนย์ศูนย์เก้า
ประกันติดทองเด้อพี่น้องเป็นสาวทองแรกนะครับผม
ครับ
เอาดึงยางมาให้พี่จังหน่อยนะครับเอาข้อเบียง
กันนะลูก
นะครับจะพี่น้องอยากได้นะครับไปเลี้ยงนะครับเอาฟังราคาเปิดนะครับคู่เกียงเปิดไลน์ไม่ได้ครับแม่นี่
เปิดสิบสี่หาครับผม
เปิดไว้หนึ่งแสนสี่หมื่นกับอีกห้าพันด้วยครับนะครับประกันติดเท้าทองแรกนะครับเอา
ครับในพลตอนนำ
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับกัมโบง้วนอกครับพี่น้องนะครับเจ้ากัมโบนะครับของที่เจเก่าฟาร์มนะครับผม มักง่ายๆหนาๆครับพี่น้องท้องใกล้คลอดแล้วนะครับเอาไปรุ่นพี่น้องเลยครับพี่น้องนะครับหนาลึกดีนะครับติดท้องแล้วหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน
หนาเลิกดีดีครับ ครับ
นะครับมาเบิ่งตัวจริงได้บ้านกระพี่ตำบลอุ้มเมานะครับอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเบอร์โทร
ศูนย์แปดหกครับ
เบอร์ได้ก็ครับผม
ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
สี่หนึ่งห้าครับ
สี่หนึ่งห้า
สองห้าสามสองครับผม
สองห้าสามสองเบอร์ไล่เบอร์เดียวกันเนาะ
ครับผม
นะครับผม เฟซบุ๊ก
เฟซ เกียงศักดิ์ฤทธิยงครับผม
เกียงศักดิ์ฤทธิยงนะครับพี่น้องนะครับผมสนใจอยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงนะครับผมมื้อนี้มีอยู่สามสาวครับพี่น้องมักแม่ท้องแก่ไก่คลอดนะครับผมเอา
ภาษาไทยครับผม หา หาง่วงงามๆบ่ใครได้ครับ
เอานะหัวงามๆนะครับผมหรือ แม่สาวนะครับเอาไปเลี้ยงไปคุณเอาราคาบ่แพงครับพี่น้องหกกว่าๆยังต่อรองได้อีกนะครับผมหรือมักแม่สาวตัวพุ่นใกล้ตัวท้องแล้วนะครับผมก็ตัวท้องก้อนส่งลูกค้าเพิ่นก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมงวดชุดนี้เพิ่นนะครับมีแต่แดงๆงามๆครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณผู้เกียงหลายนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
จากลาไปทำนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องนะครับผมคลิปนี้นะครับมีอยู่สามตัวนะครับบ่หลายแต่เน้นโดยคุณภาพนะครับสำหรับผู้หาแม่บอกแม่พันธุ์ดีๆงามๆเอาสำหรับคลิปนี้ก็จากลาฝากลาพี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ